อ่าสวัสดีครับ ผมบีรลักษ์เนโกะนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า BeNeko นะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำเว็บอย่างง่ายด้วย Adobe Dreamweaver ซี เอส หก นะครับอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เพื่อไม่ช้าอ่าเราก็จะมาในส่วนของการ create นะครับ ผมจะสร้างไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาอ่าหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าใครที่หน้าตาไม่เหมือนผมก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นดีไซเนอร์อ่าตรงนี้ก็เป็นดีไซน์นะครับอ่าเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ตรงส่วนด้านขวาจะมี insert อยู่นะครับ ผมจะทำการ insert กรอบนะครับ table อ่าไม่ใช่โต๊ะนะครับ เป็นกรอบนะครับอ่าขนาด สาม แถวคูณ สอง แถวนะครับอ่าโรจะเป็นแนวนอน คอลัมน์จะเป็นแนวตั้งนะครับ ก็ผมจะสร้างสามคูณสองนะครับอ่าเราก็จะได้ตารางประมาณนี้นะครับ ในที่นี้ผมต้องการให้ส่วนหัวเป็นชิ้นเดียวนะครับ ผมก็จะทำการคลุม แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ Merge Select Cell นะครับอ่าผมก็จะได้ชิ้นเดียวกัน ผมก็จะทำอีกข้างหนึ่งนะครับ แบบเดียวกันอ่ะตอนนี้ผมได้ ชิ้นที่อยู่ด้วยกันแล้วนะครับอ่ะตรงข้างซ้ายผมว่ามันยังไม่พอนะครับ ผมก็จะทำการแยกออกมานะครับ โดยการ split cell อ่ะ row ก็คือแถวนะครับ ผมต้องการแนวนอน ผมก็จะกดโอเคไปเลยนะครับ ผมก็จะทำอีกอันนะครับ ตอนนี้เราได้สี่แถวแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ผมต้องการหัวนะครับ ตอนนี้ ผมต้องการไฟล์หัว ผมก็จะทำการ insert image นะครับ ตรงนี้นะครับ ใครที่ไม่เป็นเหมือนผมอาจจะเป็นแบบแบบนี้นะครับ ก็จะมีปัญหานิดหน่อย ก็ใครไม่รู้เรื่อง ก็กดไม่ถูกนะครับ กดที่ image นะครับ เราจะทำการเพิ่มไฟล์ ทีนี้ผมก็ทำไปแล้วนะครับ How to make your site ตอนนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ติ๊ก don't show me this message ไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องรำคาญในคราวหน้า มันก็จะถาม image tag เราไม่ได้ใช้นะครับ กดโอเคไปก็ได้ หรือกด cancel ไปก็ได้นะครับ เราก็จะได้รูปหัวไซต์มาแบบนี้นะครับ เมื่อกี้หลายคนคงสังเกตแล้วนะครับ ว่าผมมีรูปปุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ insert เข้ามา มีทั้งหมดสามปุ่มนะครับ ใครที่ดูไม่ทันก็ สามารถกดย้อนได้นะครับ ไม่ต้องตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมสอนเร็ว แต่คุณก็ ย้อนได้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันเป็นสีขาวไม่สวยเลย ผมอยากจะเปลี่ยนสีมันสักหน่อยก็คลิก คลิกมันสักหน่อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนที่ บี จี นะครับ ผมอยากเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมอยากเปลี่ยนเป็นสีเหลือง อ่ะ เราก็จะได้หน้าสีเหลืองๆนะครับ ทีนี้ผมจะพิมพ์นะครับ Welcome to
จริงๆมันแก้เงาไม่มีเหตุผล
How to make
ไม่ชอบแสดงว่าฉันอ่อนแอ
Y O U your site อ่ะ Welcome ผมพิมพ์ผิดนะ Welcome to how to make your site โอเคนะครับ สังเกตว่ามันอยู่ตรงกลางนะครับ ผมอยากให้มันอยู่ข้างบนมากกว่า ผมก็จะทำการคุม แล้วก็มาที่ vertical นะครับ ผมจะเปลี่ยนจาก default เป็น top อ่ะ ทีนี้ ข้อความผมก็จะอยู่ข้างบนนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าถ้าผมอยากเปลี่ยนไปทางขวา มันจะเปลี่ยนได้ยังไง นะครับ มันไม่มีซ้ายขวาเหมือนโปรแกรม Microsoft Word นะครับ จะมีก็ vertical กับ horizontal นะครับ horizontal ก็จะเป็น left center right นะครับ มันก็จะสามารถปรับได้เหมือน Microsoft Word อันนี้ผมปรับเป็น default นะครับ Welcome to how to make your site นะครับ ในส่วนนี้ผมก็จะปรับเป็น header หนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับ format หลายคนคงสงสัยว่า header หนึ่งคืออะไร เราจะมาดูชัดๆตั้งแต่ header หนึ่งจนถึง header หกนะครับ มันคือส่วนหัวของข้อความนะครับ ยิ่ง header เยอะขึ้น มันก็จะเล็กลงนะครับ header หนึ่งเป็น หัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เป็นข้อความหัวตัวหนานะครับ แม้ว่าจะกดตัวหนาไปแล้วมันก็ยังจะเท่าเดิมนะครับ อ่ะนั่นคือ header Welcome to how to make your site นะครับ ผมก็ได้หน้าแรกมาเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ผมจะทำการเซฟไฟล์ ผมจะทำการตั้งชื่อว่า index อ่ะ เป็นไฟล์รากของ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ อ่ะ หลายคนสงสัยว่าไฟล์รากคืออะไรเหรอ ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าไฟล์รากคืออะไร แต่ผมรู้ว่าว่าไฟล์ index เนี่ย มันใช้สำหรับการเรียกไซต์ขึ้นมานะครับ อ่ะ ผมก็จะทำการ save as ไฟล์ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ ชื่อว่า how to นะครับ เราก็จะได้หน้าเว็บที่เหมือนกันเป๊ะๆ ทั้งสองอันนี้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น how to เพื่อไม่ให้สับสนนะครับ อันนี้คือหน้า how to นะครับ แล้วผมก็จะกด save ผมเซฟแล้วนะครับ ในที่นี้ เวลามีหน้าเว็บสองเว็บ เราก็จะเปลี่ยนหน้าแรกเป็นหน้าที่สองใช่ไหมครับ และเวลาเปลี่ยนหน้าแรกเป็นหน้าที่สองเราก็ต้องกดปุ่มใช่ไหมครับ แต่ปุ่มของเราตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะครับ เราต้องกำหนดปุ่มก่อน อ่ะ ในส่วนของ index index เป็นหน้าแรกนะครับ เราก็จะมาสร้างปุ่ม how to ให้ลิงก์ไปยังอีกไฟล์หนึ่งนะครับ อ่ะ ตรงส่วนลิงก์นะครับ กดรูปโฟลเดอร์เลยนะครับ อ่ะ ข้อแนะนำในการทำเว็บไซต์นะครับ ผมจะบอกอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ให้เก็บไฟล์ทั้งหมดไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันนะครับ ทั้งหมด แล้วก็เมื่อใส่ไฟล์ลงไปแล้วห้ามเคลื่อนย้ายไฟล์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าจะทำให้โปรแกรมไม่รู้จักไฟล์นะครับ ก็อนุโลมได้นะครับ ในบางกรณีก็คือเราสามารถสร้างโฟลเดอร์ไว้ข้างในนี้ได้นะครับ แล้วก็ลากพวกรูปอะไรใส่ไว้ในข้างในโฟลเดอร์นะครับ ในการเรียกใช้งาน อ่ะ ในที่นี้ผมทำลิงก์ how to อยู่ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือก how to dot เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพื่อทำการลิงก์ไฟล์ อ่ะ นะครับ อ่ะ แล้วในส่วนของ how to ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะเซฟก่อน อ่ะ ในส่วนของ how to เราก็ต้องทำปุ่ม home ในการกลับไปหน้าแรกนะครับ เราก็จะทำลิงก์เช่นเดียวกันนะครับ เราก็จะเลือก index นะครับ เพื่อกลับไปหน้าแรก อ่ะ เราก็จะทำการเซฟนะครับ อ่ะ ในเมื่อเราทำเว็บแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทดลองทดสอบกันนะครับ โดยการกด เอฟ สิบสอง นะครับ อ่า
คนเดียวที่เป็นแบบนี้ฟินทุกที่ที่อยู่ใกล้
เว็บของเราก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ
ไม่ชี้แต่ก็หน้าแดงทุกทีที่เจอไม่ชอบนั่งคิดถึงใครแต่ใครห้ามคิดถึงเธอ
อ่า มีใครสงสัยว่าเพลงนี้คือเพลงอะไรนะครับ ก็คือเพลงรักติดใจของ Siamese Kittenz นะครับ อ่า ใครที่ยังไม่ได้ฟังหรือว่าไม่รู้จักก็ไปหาฟังกันได้นะครับ วง Siamese Kittenz มีน้องๆน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับ ใสๆ อ้าว ผมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะตรงนี้นะครับ อ่า เพลงนี้รักติดใจของ Siamese Kittenz นี่ออกมาใหม่เลยนะครับ ผมเพิ่งซื้อมาเลยแหละ ผมไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่า โอเคนะครับ เว็บของเราก็เสร็จแล้ว กด How to ก็ไปยัง How to นะครับ กด Home ก็มาปุ่ม กด Home ก็มาหน้า Home นะครับ อ่ะ เราก็ทำเว็บอย่างง่ายได้แล้วนะครับ ในส่วนนี้มันยังไม่เข้าที่เราก็ปรับได้นะครับ อ่า พอไม่เข้าที่เราก็ปรับมันให้เข้าที่นะครับ อ่า โอเคนะครับ เราลองเซฟดู อ่ะ เราลองกด refresh ดูนะครับ สังเกตว่ามันเหมือนเดิมนะครับ ในที่นี้ก็คงต้องเซตแบบละเอียดนะครับ ก็กดอย่างนี้นะครับ เอามันออกมา กดที่พื้นหลังนะครับ
ดูดูเป็นคนใจร้ายไม่เบา จริงๆมันแกมเงาไม่มีเหตุผลทำตัววินวินจนดูชอบกลแต่ที่จริงไม่ใช่เลย
นี่ กดที่พื้นหลังตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขนาดมันคือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูขนาดของไฟล์นี้กัน ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณห้าสิบ นะครับ ในส่วนของตรงนี้ เราก็จะปรับกรอบให้พอดีกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคูณกับ ห้าสิบ นะครับ ช่องอื่นก็เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อุ้ย ผมกดผิดนิดหน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าสิบนะครับ ในเมื่อมันเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบคูณห้าสิบแล้ว เราลองกดเซฟแล้วไปดูกันนะครับ เราจะเห็นว่ามันดูดีขึ้นนะครับ เราก็จะทำในส่วนของ Index เช่นกัน
บางทีก็ทำเป็นงอนบ้าบอ
อ่า หลายคนคงสงสัยอีกแล้วนะครับว่าเพลงนี้เพลงอะไร
ที่ลีลาอย่าถือละกันรวมลบลา
เพลงนี้ก็เป็นเพลงของ Siamese Kittenz อีกเช่นกันนะครับ
ไม่ชอบแสดง
เพลงชื่อว่า ซึนเดเระ นะครับ ปากไม่ตรงกับใจ
ที่เย็นชาแต่อยู่กับเธอตัวขึ้นมา
ก็ ใครจะหาฟังก็หาฟังกันได้นะครับ มี เอ็ม วี แล้วตอนนี้ นะ ตอนนี้ของ Siamese Kittenz นี่มีอยู่แค่สองเพลงเองนะครับ ก็ หาฟังกันได้ อ่า เราก็ทำเว็บของเราเสร็จแล้วนะครับ อ่า ง่ายๆนะครับ อ่า จากนี้ต่อไปเราจะทำการ โฮสต์ไฟล์ลง เว็บ Hostinger นะครับ ก็ขอ หยุดเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ขอบคุณ วง Siamese Kittenz นะครับ ที่ ให้เพลงมาเปิด นะครับ ก็เขาไม่ได้ให้มาเปิดหรอกครับ ผมเอามาเปิดเอง ผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนแบนหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้นะครับ อย่าแบนผมเลย ขอบ